มุกดาหารก็ให้การที่มาสนับสนุนนะครับ มาร่วมแข่งขันหลายทีมนะครับ ตอนนี้ก็ เมียยูไนเต็ดก็ตุนไปก่อนนะครับ1-0ครับ พี่เป็นไงครับพี่โอเคไหม โอ้เจอกันเนี่ยอยู่ทุกทีมใช่ไหม คนรักเมีย
ครึ่งหลังมีเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครับ
ว่าอยู่เห็นซ้อมอยู่เมืองใหม่อยู่นะครับซ้อมคักอยู่ ครับ เพราะนั้นดูว่าครึ่งหลังนี้ยังไงครับเอ้ากระชอกแต่ยังได้อยู่ ครับ โค้ชเน่งจะยังไงครับ บีบนะครับตัวนี้เมียยูไนเต็ดลงมาบีบแล้วนะครับ ไม่ยอมให้ เล่นง่ายๆนะครับ เอ้ายังไงครับอุ้ย โอ้โห ขอบคุณทุกทีมจากหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ท่านมาวันนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับบางทีถ้าเรารอนายทุนหรืออะไรไม่มีนะครับผู้ปกครองเราก็รวมตัวกันเนี่ยนะครับช่วยกันหลายๆทีมก็ต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อยกระดับบางที เราจะรอนายทุนมาสนับสนุนก็ยากนะครับวันนี้ก็เห็นแล้วเมียยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผู้ปกครองให้ความสนใจนะครับในการวงการฟุตบอลนะครับ นะครับ ยังไงครับจับบอลได้ไม่ได้นะครับ
แล้วบอลอยู่ที่ปันปัน
หาม
ได้บอล
ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิง
แล้วเข้าขวายิงลูกนี้
โอ้ย คืออยากให้มันแบบชัวร์ๆนะครับก็เลยตั้งใจเยอะไปหน่อยนึงนะครับตั้งใจ นะครับโอ้โห แต่ก็ตุนไว้แล้วนะครับตุนไว้แล้ว
โค้ชหนึ่งโยนขึ้นมา โอ้นี่โป่งไว้บอลอยู่ที่เนต้า ที่ปันปัน ปันปันเอาบอลลงเข้าขวาปันปัน
เอา ไม่ได้นะครับ
โดนบล็อกไว้ได้ แล้วโค้ชหนึ่งแย่งไปได้โค้ชหนึ่งวิ่งขึ้นมา โค้ชหนึ่งวิ่งขึ้นมาทางซ้าย อยู่
โอ้โหไปเองนะครับเบอร์15โอ้โหนะครับ
โค้ชหนึ่งยังได้บอลให้มากลาง บอลมาถึงปัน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 ให้ตัวนี้ไม่ได้ แล้วเบอร์9ของโค้ชหนึ่งล็อกมา
เบอร์9นะครับ
จะจ่ายมา
พยายามจะเคาะขึ้นไปเหมือนกันนะครับหาช่องทำเหมือนกัน ไม่ได้นะครับติดนะครับโอ้โห
โดนบล็อก
นะครับ
โค้ช
เปิดมาได้ติดอีกนะครับโอ้
เนต้าล็อกมา เนต้าเลี้ยงขึ้นมา เนต้าชิปขึ้นมาปัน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 ได้บอลไหมลูกนี้บอลไปถึงตัวนี้ โตนี่ให้มาทางขวาที่โอ โอจากเจซี
เบอร์55นะครับ
โอ้ได้บอล
พยายามจะดึงผู้เล่น
โอ้
ไม่มานะครับเอ้า
นิดเดียวโอ้โห
โอ้
ลูกนี้ปันปันจับบอลไม่ได้ ลูกที่สองยังไม่มาครับ เมีย U3 นำโค้ชหนึ่งอยู่1-0นะครับด้วยการยิงของโทนี่ แอสซิสโดยคุณ แล้วโค้ชหนึ่งโจนขึ้นมาติดเนต้าอีกแล้วตรงกลาง โค้ชหนึ่งได้บอล หมายเลข9
ช้างมูลนะครับกับน้องบัวทาวนะครับคู่ต่อไปก็ วอร์มร่างกายได้เลยนะครับช้างมูลยูไนเต็ดเอ้า
โอ้
ไปได้ไม่ได้ไปได้ไม่ได้ไปได้ไม่ได้ได้เปิดไหม
โอ้ล็อก
ไม่ได้นะครับ
บอลออกหลังตัวเองครับเป็นเตะจากประตู
นะครับ ตอนนี้ก็ โค้ชเหน่งก็ตุนไว้แล้วนะครับ3คะแนนนะครับ
โค้ชหนึ่งได้เตะจากประตูขึ้นมา
ก็ ต้องมาดูนะครับว่าแมตช์นี้จะยังไงนะครับ
กลาง เนต้า
เบอร์9เบอร์9ล็อก
เนต้าจะแย่งได้ไหม
ยังไม่ได้นะครับ
แย่งไม่ได้
มาให้เบอร์15
มาทางซ้าย
เบอร์15ไปได้ไหม
เอิญสกัดออกไป
โอ้โห ครับก็ โอ้โหเกือบนะครับเกือบ
ลูกนี้เกือบไปแล้วเกือบพลาดครับแล้วแต่บุก
เอ้านะครับยังไม่มีอะไรนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับสำหรับ
คิวลงไปแทนโอ้
เมียยูไนเต็ดนะครับรักชีวิตจะคิดสู้เมียนะครับ
เนต้ามาที่คิว
ได้สัมผัสบอลเลยนะครับ
เอิญเอิญอย่าพวดเกินลูก เอิญ เอิญเวลาเข้าอย่าพวดเกินลูกคิดด้วย
เอิญได้ทุ่มครับ เอิญทุ่มไกลไปที่ปัน บอล ไปที่ว่างเนต้าได้บอลเนต้าให้ไปที่โทนี่
เอิญเรียก
อันนี้ก็พยายามนะครับ
ไปที่เนต้า
ขยับตำแหน่งเพื่อหาช่องอยู่นะครับแต่ว่า สมาธิของ โค้ชทีมโค้ชเหน่งยังดีอยู่นะครับยังไม่ยอมให้ มีโอกาสง่ายๆนะครับ ตัวหาช่องต่อนะครับยังบุกต่ออยู่นะครับเมียยูไนเต็ด
ได้ทุ่มครับ เนต้าทุ่มมา
เอา
บอลถึงคิว
ยังไงครับแหมนิดเดียว
คิวยังได้บอล
ไปได้ไหม
คิวกระชาก
ไม่ได้นะครับไม่ได้
เอินทุ่ม เนตหน้าประตูเนต เอินจะทุ่มไกลเอินทุ่มไกล
ทุ่มมาครับลูกนี้โอ้โหมงไม่ได้เอ้า
โค้ชหนึ่งจะสวนกลับครับลูกนี้
โอ้ยนะครับ
เอินสกัดบอลไม่ได้
ใจบอลช้าไปนิดนึงครับเมื่อกี้เป็นจังหวะของเมียอีกรอบครับยังไงครับ
คิวได้บอล ปันได้บอลเอี้ยวขวา
เอี้ยวตัว ยิงไม่ได้นะครับ จังหวะพลิกตัวยิงเมื่อกี้นะครับไม่ได้เสียดาย บุกต่อครับบุกต่อนวดไปเรื่อยๆนะครับนวดไปเรื่อยๆว่างั้นนะครับ
เอินทุ่ม
ทุ่มไกลไป
ไกลเข้าไป
ยังไงครับไม่ได้อีกนะครับ
ปันบอลอยู่ที่เอิญ
โค้ชเหน่งดักไว้ไม่แน่นะครับ
เข้าซ้ายลูกนี้แล้ว
เอายังหาช่องอยู่นะครับ
โตนี่เข้าซ้ายปั่นโค้งลูกนี้
ยุกนิด โอ้โห
ประตูปัดไม่ได้
ปัดไม่ได้ครับ
แล้วประตูเล่นเร็วขึ้นมา เอิญมงสกัดไม่ได้ เนต้าได้บอล เนต้าออกมาที่คิว
อันนี้
ทันไหมไม่ทัน
โอ้โห
ยัง 1-0อยู่นะครับ
นี่ ใจคอจะไม่ให้ทีมโค้ชเหน่งหายใจเลยนะครับในจังหวะนี้นะครับโค้ชเหน่งยังไงครับ
ทุ่มผิดครับเอิญทำงานเอิญ
เปลี่ยนตัวครับ
ตัวนี้ เสาสองเสาสอง เอิญเสาสองอ่ะมุมเสาสองเห็นไหมลูก เอิญมุมเสาสองเห็นไหม
สวยไหมโอ้โหคิดดีแต่ว่า จังหวะหักยิงเมื่อกี้มันไม่ได้นะครับนิดเดียว คิดดีนะครับคิดดี โอ้โหถ้าวันนี้
ออกัดไปแทน
เมียยูไนเต็ดมาเต็มนะครับ
เดี๋ยว
น่าจะลุ้นแชมป์อีกทีมหนึ่งนะครับ แต่เป็นอย่างนี้น่าจะลุ้นแชมป์อีกทีมหนึ่ง
หน้าเลยเอิญ เนตาออกไปที่ออกัส ออกัสได้บอล ออกัสจับบอลได้ไหมออกัส เสียบอลแล้วโค้ชหนึ่ง มา โค้ชหนึ่งขึ้น
หนึ่งจับบอลไว้ไม่ได้นะครับ
ที่เอิญ
พยายามจะขืนไปนะครับขืนมาก่อน
โค้ชหนึ่งขึ้นหลัง
ตั้งใหม่
โค้ชหนึ่งเล่นบอลกันอยู่ชิงบอลกันแล้วโค้ชหนึ่ง ส่งไปข้างหน้าลูกนี้
โอ้
โอ้นี่สกัดไว้ได้
ไม่ถึงนะครับ ไอเดียดีแต่ไม่ได้นะครับ เมียยูไนเต็ดดักเก็บไว้ได้นะครับ
ทุ่มขึ้นหลัง หมายเลข9จะยิงลูกนี้โดนบัง เนต้าได้บอลไหมเนต้าปั๊มบอล ออกัสได้บอลออกัสให้มาที่เนต้า เนต้าได้บอลทางฝั่งซ้าย เนต้าปั่นไสมาจะให้เข้าขวาปัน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 เข้าขวาไหมล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายไหม
โอ้หักเยอะไปนิดนึงนะครับ ตั้งใจยิงว่างั้นนะครับ เน้นๆนะครับ
โอ้โหลูกนี้ปันปันล็อกเข้าซ้ายครับออกข้างไปนิดเดียว
ก็ขอโทษขอโพยเพื่อนไป นะครับไม่เป็นไร
ลูกสองยังไม่มาครับ
นะครับ พอตั้งใจมันอาจจะตั้งใจเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเอายังไงดีโค้ชเน่งสั่งลุยนะครับณตอนนี้
เอาครับโค้ชเปิดขึ้นมา
มา ช่วงนี้รู้สึกว่า เมียนี่จะครองบอลได้เยอะกว่านะครับ
ติดเนต้าอีกแล้วครับ
เมียอาจจะได้ความสดนะครับ เอานะครับ
โค้ชดิงมาตรงกลางติดเนต้า
เพราะว่าช่วงหลังมานี่ ช็อตไปดื้อๆเลยนะครับ
ห่างไป
เอาดูยังไงครับยังไง
เอาทุ่ม
เอา
โค้ชเน่งทุ่มผิด
โอเคเดี๋ยว เปลี่ยนตัวนะครับตัวเล็กลงมาแล้วนะครับเบอร์6เอานะครับเอาแล้ว
ตัวนี้ทุ่มให้เนต้าเนต้าคืนตัวนี้ ตัวนี้ให้มาที่เนต้า
โอ้โห เคาะบอลมา
เนต้า เนต้าล็อกมา เนต้ามาที่เอิร์ธยโสธรได้ไหมยโสธรได้ไหม
อ๋อตรงตัวเลยนะครับลูกนี้ เล่นเร็วไม่มีเพื่อนอีกนะครับไม่ถึงเพื่อนอีก โอ้ เมียดักเก็บไว้หมดเลยนะครับตัวนี้ บท
ถ่ายบอลถ่ายบอลถ่ายบอล
ต่อนะครับต้องมีช่องนะครับต้องมีช่อง อ้าวยังไงครับ
ที่เนตจับบอลภาพนี้
เอายังไงครับ
เนตแก้
ได้หลุดไปรถ14ไม่ทันนะครับ ไม่ขาสั้นกว่าเสียดายเลย โอ้
ไปวงมาที่เจอันครับเจ้าเจอันน้องปันปัน น้องกับพี่ร่วมทีมเดียวกันนะครับตอนนี้ปันปันเข้าไปช่วย บอลยังไม่ออก
เมียเก็บได้หมดเลยช่วงนี้นะครับ
จิ้มให้เจอัน
อย่างแต่ว่าโค้ชเน่งก็ยังมีอยู่นะครับจะหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด
ยังไม่ปลอดภัยนะครับหนึ่งลูกเนี่ย
ไม่มีใครมาช่วยนะครับ ไปไม่ได้เลยนะครับ
บอลมาที่คิว คิวล็อกเข้าไปตรงกลาง คิวจะจ่ายให้เจอันลูกนี้ติด
เอามาให้เพื่อนครับ ไม่แรงไปนิดนะครับ ทีมต่อไปนะครับ ช้างมูล อะคาเดมี่กับหนองบัวทาวนะครับ
หมดเวลา
มาเลยนะครับก็ผลปรากฏว่า เมียยูไนเต็ดชนะไป